ค่ะคุณผู้ชมคะเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ต่างประเทศค่ะ
แค่มีกันอย่างนี้ทุกนาทีฉันมีความหมาย
ฮัลโหลเตง
อยู่ไหน
อยู่กับมิกอะ
มีกิ๊กเหรอ
มิกมิกไม่ใช่กิ๊ก
ฟังไม่รู้เรื่องเลย เสียงผู้หญิงที่ไหน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
จะเลิกใช่ปะ
ฮะไม่ใช่
ลองนี่ ใหม่ เอ ไอ เอส Super Combo Lava สี่ จี มาพร้อม VoLTE เอช ดี Voice ลดเสียงรบกวน เสียงคมชัด โทรติดเร็ว
โทรมาอีกทำไม
จะบอกว่ารักอะ
ชัดเลยค่ะ
เริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับฟรี ค่าโทร ค่าเน็ต รวม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท พร้อมโปรสุดคุ้มทุกรุ่นจาก เอ ไอ เอส สี่ จี Advance
ได้เวลา สกอตร้อย ซุปไก่สกัด เต็มร้อยกับสกอตร้อย ซุปไก่สกัดสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์
คำจำกัดความของคำว่าสมบูรณ์แบบ Nissan X-Trail Hybrid ใหม่ Hybrid เอส ยู วี หนึ่งเดียว ที่ได้รับรางวัลยนตรกรรมแห่งปีจากประเทศญี่ปุ่นถึง สอง รางวัล เป็นเจ้าของความสมบูรณ์แบบด้วยข้อเสนอพิเศษ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์หรือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น
New Nissan X-Trail Hybrid Redefine your drive.
เลือกนิสสันของคุณ
รู้ไหมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่เด็ดเด็ดๆอยู่ที่ไหน นี่ไง น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นฟ้าไทย มีทั้งน้ำใส น้ำข้นรสพะโล้อร่อย น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นฟ้าไทย อร่อย สะดวกประหยัด
โดนเต็มเต็มๆเข้มสดชื่นแบบ Fisherman's Friend Fisherman's Friend เข้มสดชื่นไม่เหมือนใครจากอังกฤษ
ต่อประกันรถที่ไหนดีอะ
ประกันภัยรถยนต์ direct asia dot com ราคาดีดีดี
ค่อยจ่ายเท่านี้นะ
ดีจริง ๆ เพราะซื้อกับ direct asia dot com ถ้าเจอถูกกว่า เอาส่วนต่างไปเลย
เงินเหลือเพียบไปช้อปปิ้งก่อนนะ
โทรเลย ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด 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 เจ็ด
direct asia dot com ผมเสียจากความร้อนเหรอ ต้องเป็นมากกว่า conditioner ที่ย่าใช้อยู่ค่ะ Pantene three Minute Miracle
ซึมซาบล้ำลึกโปรวีสูตรช่วยฟื้นบำรุงผมเสียสะสมนาน สาม เดือนให้นุ่มสวยขึ้นใน สาม นาที
ช่วยให้ผมดูแข็งแรง นุ่มสลวยและเปล่งประกายสู่ภายนอก ครีมนวด Pantene three Minute Miracle
เคยเห็นคนมีน้ำแร่ ออร่าไหม ออร่า น้ำแร่ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เหมือนใคร น้ำแร่ออร่าคุณก็มีได้
ยังหอม ยังหอม
ดาวนี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มยอดขายอันดับหนึ่งของโลกช่วยให้ผ้าหอมสดชื่นยาวนานตลอดวัน
แค่เพียงเปิดฟริสกี้ก็จะรสชาติใหม่ โลกที่สดใส อร่อยโดนใจฟริสกี้ อร่อยมากเหนียวเลือก
จะมีอะไรสนุกไปกว่าการได้ทำในสิ่งที่ใจต้องการ ถามตัวเองดังๆถ้าใจบอกว่าใช่
Why wait?
ฉันก็ไม่เปลี่ยนใจ พร้อมจะยอม
รีบออกมาเร็วๆนะลูก
ขอเพียงได้ผูกพัน
จะได้ทวงความเป็นธรรมให้แม่
เอ็งเปลี่ยนใจยอมเป็นเมียท่านเจ้าคุณแล้วหรือ
ฉันก็ไม่เปลี่ยนใจ พร้อม
นางทาสจันทร์อังคาร ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที
ปอณัฐวุฒิ หยาดทิพย์ราชปาลตุ้ยเกียรติกมลโยเกิร์ตระวีวันมะปรางวิราการพร้อมด้วยศิลปินกล้วยคองหอยโขกวงเป็นตาและยูบอยทีเจ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปณลานกิจกรรมสวนเพลินชมสดทางช่อง ยี่สิบแปด
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโค น้ำองุ่นขาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากน้ำองุ่นขาวเข้มข้นผสมรังนกแท้ตราจูสเนส
ก่อนจะไปติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศนะคะฝากคุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง